ย้อนกลับไปในสมัยตี้บ้านเฮายังบ่เจริญเต้าใดนัก ผู้คนส่วนใหญ่ก็จะอาศัยอยู่ต๋ามป่าต๋ามดอย ก่อตั้งกั๋นเกิดเป๋นหมู่บ้าน ในยุคตี้พระพุทธศาสนายังเข้าบ่เถิง คนล้านนาส่วนใหญ่ก็จะยึดนับถือเอาผีเป๋นหลัก หนึ่งในผีตี้หมู่คนล้านนานับถือนั้นก็คือผีเฮือน เฮือนล้านนาในสมัยนั้นก็จะตั้งแท่นบูจาผีเฮือน เพื่อหื้อผีเฮือนปกปักฮักษาบ้านเฮือนตลอดจ๋นคนตี้อยู่ในบ้าน ดังเจ้นหมู่บ้านตี๋นดอยแห่งนึ่ง ก็มีครอบครัวจาวบ้านบ้านป่าครอบครัวนึ่ง ป้อแม่ก็ยังบ่เฒ่าเต้าใดนัก ส่วนลูกก็ยังน้อยได้สัก 5 ขวบ ป้อแม่ก็ได้เลี้ยงชีพโดยก๋านเยียะไฮ่ ซึ่งก๋านจะไปไฮ่ของเขานั้น ต้องเตียวตี๋นข้ามดอยข้ามห้วยไปแหมสองม่อน ในบางวันเขาก็จะเอาลูกน้อยไปตวย บางวันฝนอ่อยฝนตกก็จะบ่เอาลูกไป แล้วก็จะจ้างป้าเพ็ญเปื้อนบ้านของเขานั้นเลี้ยงไว้แตน ตี้บ้านป่าตี๋นดอยของเขานั้นมักจะมีเรื่องราวอาถรรพ์มากมาย บางครั้งก็มีผีกะผีป่าออกมาอาละวาด กิ๋นกบกิ๋นป๋าตี้จาวบ้านเลี้ยงไว้ สองคนนี้จึงได้ไหว้ผีเฮือนของเขาบ่ได้ขาด มีก๋านถวายข้าวป๋าอาหารดอกไม้ไหว้ผีเฮือนอยู่ตลอด อยู่มาวันนึ่งเขาก็ได้ไปไฮ่อย่างเก่า ละลูกน้อยไว้ตี้บ้าน พอตกมะแลงมาเกิดลมหลวงฝนตกหนัก เสียงน้ำไหลซาดซาด กิ่งไม้ใหญ่ล้มหักเต็มในป่า สองผัวเมียนี้ก็เลยปิ๊กบ้านบ่ได้ ในใจ๋ก็เป๋นห่วงลูกขนาดนัก กั๋วฝนใหญ่ลมหลวงจะปั๊ดเอาเฮือนของเขาปิวไป ก็ได้เลยกระสวดไหว้อ้อนวอนผีเฮือนหื้อปกปักฮักษาเฮือนกับลูกของมัน ตี้ห้างก๋างดอยตี้หั้น ตี้บ้านของเขานั้น ลูกน้อยวัย 5 ขวบก็ได้ตื่นขึ้นมา พอมันหันป้อหันแม่มันก็ไห้ออกมาเสียงดังลั่นบ้าน ไห้ต๋ายไห้วายจ๋นม้อยหลับไปแหมกำ ในก๋างดึกนั้นก็ปรากฏผีห่าผีโหงตังหลายออกมาหากิ๋นอย่างเก่า พอมันได้ฮู้ว่าบ้านหลังนี้บ่มีคนใหญ่อยู่เฮือน มันก็จะปากั๋นมายับละอ่อนนั้นกิ๋น กองมาเถิงหน้าบ้านมันก็แป๋งก๋ายแลบลิ้นปิ้นต๋าตั๋วสูงใหญ่ แลดูน่าสยดสยอง ขณะตี้ผีหมู่หั้นก่ำลังจะเตียวเข้าบ้าน กระบอกไม้ไผ่บนหิ้งพระบนเฮือนก็ตกลงมาดังโป๊ะ ปรากฏเป๋นป้อจายรูปร่างสูงใหญ่ผิวขาว มีแสงสีขาวออกรอบตั๋ว ในมือกำดาบปุ้งออกมาจากกระบอกไม้ไผ่หั้น แล้วเอาดาบนั้นไล่ฟันผีป่าหมู่นั้น บางตั๋วคอปุด บางตั๋วแขนปุด ส่วนตี้เหลือได้หันจาอั้นก็ปากั๋นล่นหนีแตกยั่วๆ หนีไปจากบ้านหลังหั้น พอมันปากั๋นหนีออกมาได้ มันก็มาจุมกั๋นยังหน้าบ้านแหมหลังนึ่ง บ้านหลังนั้นก็คือบ้านของป้าเพ็ญนั่นเอง ป้าเพ็ญคนนี้มีลักษณะนิสัยขี้จิ๊ขี้เหนียว บ่เกยเข้าวัดเข้าวา ทำบุญตักบาตร ก๋านตี้ป้อแม่ละอ่อนเอาลูกมาฝากนั้น ก็ต้องหื้อสตางค์เป๋นก้าจ้างเลี้ยงดูเป๋นเตื้อเป๋นเตื้อ ผีหมู่นั้นก็ได้ปุ้งเข้าไปยังในตั๋วบ้าน เนรมิตร่างก๋ายสูงใหญ่ เงาดำทะมึน แลบลิ้นปิ้นต๋า เพื่อเซาะหาของกิ๋นของคาว หลอกหลอนคนตี้อยู่ยังในบ้าน ตันใดนั้นก็ปรากฏร่างของคนเฒ่าป้อจายร่างก๋ายผ่ายผอมคนนึ่ง กำไม้เต๊าปุ้งออกมาจากกระบอกไม้ไผ่บนหิ้งพระตี้บ้านหั้น ผีหมู่นั้นก็สะดุ้งกั๋ว กั๋วในอิทธิฤทธิ์ของผีเฮือน ผีเฮือนเฒ่านั้นก็ได้ตั้งจิตแล้วจี๊ไม้เท้าเก่าๆ อันนั้นไปตี้หมู่ผี ก็ปรากฏแสงสีเหลืองประหลาดปุ้งออกไป แต่ยังบ่ตันเถิงผีหมู่หั้น แสงก็มอดลงไปเหียก่อน หมู่ผีตี้ได้ยกแขนป้องกั๋นลำแสงหั้นก็ได้เอาแขนลง จ้องผ่อยังผีเฒ่าคนนั้น แล้วก็ปากั๋นเข้ามาหักแขนหักขาของผีเฮือนเฒ่า เสียงดังจ๋นลั่นบ้าน จ๋นป้าเพนตี้หลับอยู่นั้นสะดุ้งตื่นลุกออกมาจากตี้นอน ออกมาหันเจ้าตี้เฒ่าคนนั้นก๊านหื้อกับหมู่ผีป่าเหียแล้ว พอหันผีเฮือนเฒ่าของตั๋วเก่าได้ก๊าน แกก็เอิ้นด่าเสียงดังออกไปว่า ผีบ้านผีเฮือนเลี้ยงไว้ก็บ่มีประโยชน์ ปกปักฮักษาอะหยังก็บ่ได้ ควรแล้วตี้เจ้าจะบ่นับถือบูชา คนเฒ่านั้นก็เลยได้ย้อนตอบว่า ย้อนสูเป๋นคนจาอี้ บ่เกยเลี้ยงดูเจ้าตี้ผีเฮือนหื้อได้กิ๋นได้ตาน จะเอาพลังบารมีตี้ไหนไปฮักษาหมู่สู ว่าแล้วก็ก๋ายเป๋นลำแสงปิ๊กเข้าไปยังกระบอกไม้ไผ่นั้นอย่างเก่า ป้าเพนหันนั้นก็สะดุ้งกั๋วยิ่งนัก เพราะหลังจากตี้ผีเฮือนตั๋วเก่าได้หายไปแล้ว เพราะตังหน้าคือผีป่าตี้น่าสยดสยอง ป้าเพนก็ได้ฮ้องเสียงดังออกมา และหุยจ๋นสลบไป พอรุ่งเจ๊าป้าเพนก็ได้ตื่นขึ้นมา หันข้าวของในเฮือนกระจัดกระจาย หมูเห็ดเป็ดไก่ตังนอกล้มต๋ายจ๋นปอหมดปอเสี้ยง เรื่องนี้ก็เป๋นเรื่องตี้คนเฒ่าเล่าต่อๆ กั๋นมา หื้อลูกหื้อหลานได้หันคุณของผีบ้านผีเฮือน อย่าได้ลาสาตี้จะกราบไหว้บูจา เวลาเตียวบนบ้านก็จะไปเตียวเสียงดัง แล้วผีเฮือนนั้นก็จะปกปักฮักษาคุ้มครองเฮาเอง